ตัวเลยตัว ดี ซี เนาะและเราจะรู้จักในเรื่องของ ดี ซี นะครับ ตัวนี้นะครับเขามีการเปลี่ยนนะครับเปลี่ยนรหัสผ่านอีเมลทุกๆเดือนนะเปลี่ยนรหัสผ่านอีเมลทุกๆเดือนนะครับ ตรงกับความฉลาดทางดิจิตอลเนี่ยนะครับข้อใดนะครับการเปลี่ยนรหัสอีเมลเนี่ยเพื่ออะไรครับเพื่อความปลอดภัยถูกต้องไหมเพื่อความปลอดภัยคือไม่ไม่ให้คนไม่ให้คนเนี่ยจำได้ ไม่ให้คนอื่นเนี่ยมาแฮกของเราได้หรือเข้าระบบของเราได้เนาะนะฮะดังนั้นเนี่ยตัว ดี ซี นะฮะตัวนี้เนี่ยออกข้อสอบมาตลอดนะนะครับน้องๆครับหนึ่งทับหกเจ็ดก็ออกข้อนี้นะครับนั้นมันออกมาเรื่อยๆนะครับเพราะมันอยู่ในเรื่องของเทคโนโลยีดิจิทัลเนาะนะนั้นตัว ดี ซี เนี่ยมันก็เป็นความฉลาดทางด้านดิจิทัลเนาะก็ออกข้อสอบมาเหมือนกันนะครับ ดังนั้นข้อนี้เกี่ยวกับความปลอดภัยนะฮะตอบข้ออื่นไม่ได้เลย นอกจากคำว่า cyber security นะครับคือความปลอดภัยเนาะนะครับดังนั้นข้อนี้ตอบข้อที่ ห้า นั่นเองนะครับอ่า